พอในรายละเอียดเนี่ยครูครูไม่ทราบแต่ครูทราบเฉพาะคนแต่งคนแต่งก็คืออาจารย์สุพรรณชื่นชมท่านก็แต่งด้วยเป็นศิลปินชาวบ้าน แล้วก็พี่นางศิริพรก็ร้องเอาไว้ส่วนในรายละเอียดภาคกฎหมายนี่อันนี้ครูครูไม่ทราบจริงๆจริงๆต้องเริ่มจากที่ พี จี เอ็ม ฮะเพียงแต่ว่าในตัวหนังสือที่เป็นสัญญา ตกลงกันไว้นะเป็นของใครอันนั้นครูครูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับ ครูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เลยไม่ทราบรู้แต่ว่าคนแต่งคืออาจารย์สุพรรณชื่นชม คนร้องคือศิริพรอำไพพงษ์คนทำดนตรีคือพี่หนุ่มภูไทย ส่วนส่วนรายละเอียดภาคกฎหมายนั้นไม่ทราบจริงๆครับครูก็ อยากให้ทุกฝ่าย หันหน้าเข้าหากันนะครับเพราะว่า คือถ้าคุยกันเราคุยกันแบบศิลปิน สร้างงานศิลปะด้วยกัน มันน่าจะได้ดีด้วยกัน คือเราเราอาจจะต้องแยกออกระหว่างว่าในภาพมาตรฐานของสังคมซึ่งมันอาจจะต้องมีกฎหมายมีกติการองรับเราก็ต้องยอมรับตรงตรงนั้นแต่ในขณะเดียวกันในทางรัฐศาสตร์ในการแก้ปัญหาถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยครูก็อยากเห็นบรรยากาศของความเป็นไทย ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหาทางออกที่ทุกคนอยู่ได้ ทุกคนอยู่ได้ในเงื่อนไขที่กฎหมายรองรับสิ่งหนึ่งที่อยากให้มีคือให้เรารักกัน ให้คุยกันได้
อาจจะว่าครูอยากให้ทุกฝ่ายมานั่งมาคุยกัน
<laughs> ให้ เออ อยากให้คุยกันได้อยากให้คุยกันได้ไม่ไม่อยากเห็นบรรยากาศของการการฟ้องร้องนะครับอยากเห็นบรรยากาศของการพูดคุยกัน ถูกผิดก็มีตัวหนังสือรองรับอยู่ คนเป็นเจ้าของสิทธิที่แท้จริงก็จะไม่ได้อะไรถ้าหากว่าอยู่ในบรรยากาศของความขัดแย้งเรานะครับก็เข้าอกเข้าใจกันแล้วก็ได้ด้วยกัน นะครับถ้าสดไม่ได้ก็ผ่อนกันได้ <laughs> สู้ไปด้วยกันครับผมครับ อย่า ยังไม่ได้คุยกันฮะก็อยากเห็นบรรยากาศ อยากเห็นบรรยากาศที่ที่ดีต่อกันเพราะครั้งหนึ่งทุกคนก็รักเคยรักกันมาก่อนถ้าเป็นแบบนี้แต่ถ้าหากว่าเคส โบรักสีดำแก้ปัญหาโดยละม่อม โดยโดยทุกฝ่ายโอเคทุกฝ่ายมีความสุขเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานบรรทัดฐานสำหรับอีกหลายๆกรณีต่อไป ก็อยากให้สังคมได้ช่วยกันให้กำลังใจทุกฝ่ายให้คุยกันอย่าง อย่าง อย่างความเป็นไทยครับด้วยหัวใจไทยที่รักกันครับ